รู้หรือไม่ว่านงาช้างไม่ได้มีแค่เอาไว้แต่งบ้านเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ยังสามารถเอามาพอกหน้าแก้กระแก้ฝ้าแก้สิวได้อีกด้วยครับ เอามาหมักผมก็ทำให้ผมดกดำเงางาม มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
แม็กทำอะไรน่ะ
เนี่ยรู้จักไหมว่านงาช้าง อย่างยาวเลย
โอ้
จะมาทำเป็นสมุนไพรเขาบอกว่าช่วยแก้ ขับเลือดคุณสุภาพสตรีบำรุงเลือดดีอ่า
โอ้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม แล้วจะมีอะไรให้แม่ให้แม่ทาหน้าได้บ้างนะแก้กะแก้ฝ้ากินแล้วอ่ะ
อ่า ไม่อยากกินแล้ว
<laughs> อยากกินก็อยากอยากบำรุงภายในด้วย
อ๋อ
อยากทาหน้าด้วย
อ๋ออยากหน้าสวย
ใช่ อยากสวยก็เขามั่งดิ
คือสิวฝ้ากระเหรอ
ใช่
นี่เลย
เหรอ
อ่าแล้วไม่ให้กินด้วยวันนี้ เบื่อกินแล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะเอามาทาหน้า
เหรอ
อ่ะนั่งมานั่งมานั่งมานั่งนี่แล้วทำง่ายด้วยแม่ ทุกคนสามารถทำตามได้เนี่ยกำลังไปหามาปลูกอยู่เลยครับว่านงาช้าง
โอ้ ย
สมัยก่อนเขาเชื่อกันว่ามันป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายใช่ไหม
เหรอ
อ่าว่านงาช้างเนี่ยนะฮะป้องกัน เป็นความเชื่อคนโบราณนะว่าป้องกันผีได้ด้วย <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะอ่าใครใครเชื่อแบบนี้คอมเมนต์มานะฮะ
<laughs>
เนี่ยเราเอาหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้แม่อู้นี่เลย
โอ้มันอ่อนดีเนาะ
อ่อนฮะ
เหมือนมันจะแข็งอันนั้นมันอ่อนเนาะ
เนี่ยเอาแบบนี้นะครับมาหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้แล้วก็เอาไปตำครับแม่เสร็จแล้วก็เอามาขัดหน้าพอกหน้าครับ
เหรอ
แก้สิวแก้ฝ้าดีมากๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เลยนะวันนี้นะเดี๋ยวขัดหน้าให้
อื ม ครับ
มาตามก่อนครับทุกคน
โอเค ตามกัน
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีน้ำออกมาแบบนี้ครับ เราจะเอาตรงกากมานี่แหละแม่
ไปพอกหน้า
ใช่ครับเอามาขัดเลย
ไปทา ขัดหน้าเลย
ใช่ครับผัดเซลล์ผิวด้วยแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยมา
เอาอ่ะ
นอนเลยเดี๋ยวลูกวันนี้ลูกขัดหน้าให้มาพอเราตามให้ละเอียดใช่ไหมครับเราจะใช้แต่กากตรงนี้แหละนะฮะนี่เลย อ่ะ เอามา บีบน้ำออกหน่อยนะน้ำมันเยอะเกินไปนะครับแล้วเราก็เอามา ขัดหน้าอย่างนี้ครับ
ดำปีเลย
เห็นไหมขัดวนๆไป นี่มันก็เป็นการผัดเซลล์ผิวด้วยแล้วก็ตัว สมุนไพรว่านงาช้างนี้มันก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับนี่ขัดวนๆไปเลยครับ
อืมมันเย็นดีเนาะ
เย็นไหม
เย็น
สมัยโบราณคนจะนิยมปลูกว่านงาช้างไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้านครับนอกจากปลูกให้สวยงามแล้วเนี่ยว่านงาช้างยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีมากๆด้วยนะครับใครที่มีปัญหาผมหลุดร่วงนะครับให้นำว่านงาช้างมาหั่นเป็นท่อนตำให้ละเอียดครับแล้วคั้นเอาแต่น้ำนำน้ำของเขามาหมักผมนะครับเป็นประจำจะช่วยให้ผมดกดำเงางามและผมเส้นใหม่ที่เกิดขึ้นมาจะแข็งแรงครับส่วนคุณสุภาพสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับให้นำว่านงาช้างประมาณ สองถึงสาม ต้นครับมาตำให้ละเอียดนะครับแล้วเอาไปต้มน้ำพอท่วมครับสักประมาณ ยี่สิบ นาที ต้มจนเหลือน้ำประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ให้ดื่มเช้าเย็นครับ จะช่วยขับประจำเดือนได้ดีมากครับ ส่วนแก้สิวแก้ฝ้าแก้จุดด่างดำก็ทำแบบที่แม็กทำให้ทุกคนดูได้เลยครับ เอามาตำแล้วก็มาพอกหน้าขัดหน้านะครับ เป็นประจำจะช่วยทำให้หน้าใสนั่นเองครับ เห็นไหมทุกคน พืชผักที่ปลูกกันอยู่ตามข้างริมรั้วข้างถนนนะครับ ยังมีประโยชน์อีกมากมายมหาศาลเลยที่เรายังไม่รู้ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวแม็กซ์สดจากสวนจะไปหาข้อมูลและหาประโยชน์ดีๆของพืชผักสวนครัวพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านมาแบ่งปันทุกคนอย่างแน่นอนครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กกับแม่ทั้งสองคนด้วยนะครับ